ดูสิคะทุกคนแมวกินอ่ะดังจุบจับจุบจับเลย อันนี้ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เลยนะครับเนี่ย ดูสิดู อือหือคือดูนางดูด หืมน่าจะไปผัดเผ็ด ดูนางดูนางดูนาง ทุกคนดูสิคะ แมวตะกะมากกินทีครึ่งซอง อืมแมวอะไร พันธุ์ผสมนะเนาะ เนี่ย ดูสิดูสิ กินเยอะ กินทีหนึ่งสลิงเลยนะเนี่ยน้ำเนี่ย เนี่ยดูสิกินทีหนึ่งสลิงนี่เลย อืม
อืม ไอ้ไม้กับแขกไม่ได้รับเชิญ
ดู แขกไม่ได้รับเชิญออกไปเลยแม่มันจะขู่น้อง
ให้มันขู่ไปเถอะ
นี่นะครับ แล้วก็มีแมว
เอาจะเข้าก็เข้าคน
แมว
ยุงเข้า
แมวตาดาวดูแมวใครก็ไม่รู้มาหานี่มาหาทุก วัน
นี่
แม่ดูสิมันขาวขึ้นเยอะเลย เห็นไหมนะคะน่ารักมาก
เข้าก็เข้ามา
ครับ บ๊ายบายเห็นกดไลค์กดแชร์นะ